เดี๋ยวเราก็
รอยแผล
เป็นสำหรับนักกีฬา
Congratulations.
บรรยากาศ Where from?
From คนจีน
ฮะ
คนจีน
คนจีน
Yeah.
อ๋อ เป็นคนจีนนะครับ ว้าว How many เขาเรียกอะไร 10 กิโล
21 kilo.
21 นะก็ 21 กิโลนะครับทุกคนเดี๋ยวนะ Where you from?
England.
England จากอังกฤษนะครับทุกคน What's your name?
Carl.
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 Wow.
มันมาก
How you stay เชียงราย How long?
นานเกินครับ
โอ้นานแล้วพูดไทยได้ด้วย
10กว่าปีแล้ว
10 กว่าปี โอ้เก่งมากครับค่ะ
ทำไมสองคนชูกันคนละเลข
วิ่งก็มาแล้วทุกคน
60 60 ขอบคุณครับขอ
Number runner.
21 กิโลนะครับ
ทีมเอก้มลงไปเออ
แข่งขัน แชมเปี้ยนกำเนิดขึ้น ใจพร้อมทุกสนาม พร้อมกับไฟในดวงตาที่ลุกโชน พวกเขาฝึกฝน มุ่งมั่นไม่เคยยอมแพ้ชัยชนะคือเป้าหมายก้าวต่อไปด้วยพลังไม่มีกำแพงใดใหญ่เกินไป ยืน
ก้าวไปให้ไกลไปสู่ฝัน สู่ความฝันอันยิ่งใหญ่ สวัสดีครับ EP นี้ครับทุกคนกับ Kaoglai Wanderlust ใน EP นี้ครับเรากลับมาในโหมดของนักกีฬานะครับ สปอร์ตวิ่ง marathon ครับ เป็นในรายการแข่งขันในระดับชาติครับ Chiangrai Marathon ประจำปี 2025 ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาหน้าใหม่หรือว่าเป็นนักกีฬาระดับมืออาชีพครับ ก็ล้วนแต่มาเก็บ ranking กันในรายการนี้ครับทุกคน
ทุกสนาม ด้วยใจที่มุ่งมั่นชัยชนะฝันที่ยิ่งใหญ่คุณคือฮีโร่คุณคือฮีโร่คุณคือฮีโร่ชัยชนะฝันที่ยิ่งใหญ่คุณคือฮีโร่คุณคือ ฮีโร่คุณคือ
ตอนนี้ผมอยู่ที่งานแข่งขันวิ่ง marathon เชียงรายนะครับมีนักกีฬาวิ่งเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ที่ในวัน
Juna Lee from the South Korea.
กลุ่มที่อยู่ที่นี่นะครับ ส่วนมากเขาก็จะมาถ่ายรูปตรงจุดนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะถ่ายรูปตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นผู้ที่ได้รับเหรียญนะ ใครที่เข้าร่วมรายการครับ ก็จะได้รับเหรียญหมดเลยนะครับ ก็เป็นที่ระลึก เป็นรูปของพ่อขุนนะครับ สวยงามนะครับสำหรับเหรียญปีนี้นะครับ ก็ยังคงมีนักกีฬานะครับทยอยวิ่งเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เป็นจุดที่เขาจะ
และอันดับหนึ่งนะ the first place นฤมล
วิ่งกันนะครับ
โรจนเสนา
ก็เป็นการแข่งขันกับตนเองนะครับ ก็ได้เอาชนะตนเองได้นะ เป็นการแข่งขันที่วิ่งแข่งเอาชนะตนเองนะครับ ก็จะเป็นเหรียญนะครับทุกคน นี่ครับ สวยงามทีเดียวนะครับ เป็นเหรียญของสัญลักษณ์พ่อขุนนะครับ ก็หมายถึงสื่อถึงเชียงรายนะครับทุกคน ยังคงมี
Male 42K
นักกีฬาวิ่งเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
70 and above 70 ปีขึ้นไปนะ 42K ชาย The third place อันดับ 3 ค่ะ พี
ก็
ริยุทธ์ป่ะคะ
กลุ่มนี้ก็วิ่งเข้ามาแล้วนะครับ
พีรยุทธ์วนาพฤกษ์ค่ะ
ยอดเยี่ยมมากครับ เป็นการแข่งขันที่วิ่ง ระยะทาง 10 กิโล 20 รอบๆนะครับทุกคน
And the second อันดับ 2 ค่ะ โอเค เรามารุ่นชายนะคะ 42 under 25 ค่ะ 42K
จูดี้นะครับ
under 25
จูโล่งนะครับทุกคน <laughs> จุดรายงานนะครับก็จะเป็นดีเลยทีเดียวครับ
มาวางนี้ก็ได้ลูก
เดี๋ยวเราจะทักทายคนนี้ครับ
ดูความเป็นเด็กนะ
อันนี้เป็นเหรียญใช่ไหมครับ ดีครับ คนนี้ Where are you from?
วางนี่เดี๋ยวก็หายนะ
I'm from the U.S.
โต๊ะตรงนี้มีครับผม
US. Wow. What's your name?
My name is Eddie.
Eddie.
So,
อ๋อ
is this what is a YouTube channel?
And the second อันดับสองนะ
Yeah.
The second place
<laughs>
My first half marathon.
Ezekiel Nate
Yeah. Will you show this?
Ezekiel Nate
Yeah.
Where are you from?
Chiangrai.
194 Three, congratulations.
Thank you for allowing us to run here.
โอเค ขอบคุณครับ Thank you. ก็คุณคิมนะครับ ก็บอกว่าเป็นคนอเมริกานะครับ น่าจะได้สัญชาตินะครับ
Well done. Ezekiel Nance from the United States สหรัฐอเมริกานะคะ And the first place, Jacob Schulte.
ก็ยังคงวิ่งเข้ามาเรื่อยๆครับ
Jacob Schulte from US as well, eh? United States สหรัฐอเมริกานะคะ
เป็นการวิ่งเอาชนะการแข่งขันตัวเองนะครับ
Well done, gentlemen. Group photo together. อ่ะถ่ายรูปรวมเลยลูกโอเค
ตรงนี้นะทุกคน เราก็จะวิ่งเข้ามาตรงนี้นะ ไม่แน่ใจว่าไปจากที่ไหนครับ
Sorry, I'm from Malaysia.
Where from? Malaysia.
From Malaysia. Yeah.
Wow, very good.
First time running here.
Oh yeah, very good.
Thank you, thank you. Good marathon.
<laughs>
Yes.
ก็จากมาเลเซียนะครับทุกคน ก็เป็นนักวิ่งสองคนจากใช่ไหม ผมก็ว่าอยู่ Twin twin
Yes.
อ๋อเป็นฝาแฝดนะครับจากมาเลเซียนะครับ
Second year.
twin เยี่ยมมาก This, yeah, yes.
Good race. Yeah. <laughs>
เป็น signature เชียงราย
Oh,
yeah. โอเค โอเค
next year we will come again.
Yeah, โอเค ขอบคุณครับนะครับ ก็ฝรั่งคนนี้ตัวสูงมากเลย190ขึ้นนะทุกคนตัวใหญ่มากครับ น่าจะวิ่งในเราให้ทุกคนดูบรรยากาศนะครับว่าเป็นอย่างไรนะ ก็จะมีหลายชาติเลยนะครับในวันนี้นะ อันนี้ผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับ 21 กิโลนะครับ
หนึ่งสองสามเลิศค่ะ
เดี๋ยวจะดูนะครับ <laughs> อันนี้รุ่นเท่าไหร่ครับ
60
60 up เนาะโอ้สุดยอดแล้วครับ อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรเป็นรางวัลที่เท่าไหร่ครับที่
ได้ที่สองค่ะ
ได้ที่สองสุดยอดเลยนะครับ ก็ในรุ่น
อันนี้
21 กิโลนะครับ
ตัวแม่ของเชียงรายค่ะ
60 ตัวแม่ของเชียงรายเลยนะครับ confirm มาแล้วครับ สุดยอดนะครับ ชื่ออะไรนะครับ ขอโทษนะครับ
รังสีวงชัยค่ะ
รังสีวงชัยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ เป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจนะครับ
ลูกบอล runner
ทีม
21 กิโลนะครับทุกคนที่เข้ามานะครับ
AD ก้มลงไป วิพี่จบด้วย21 กิโล
อันนี้จากยะลาหรือเปล่าครับ
ยะลาค่ะ
ครับ
21กิโลครั้งแรกวิ่งครั้งแรกมาวิ่ง21โลเลยพี่คนนี้
แนะนำตัวเองได้ไหมครับ
มาจากยะลาค่ะ
พี่เมาะนะครับ
นี
จากยะลานะครับ
่
ทุกคน
ไม่เคยวิ่ง
ก็ ปิดงานนะครับ
ไม่เคยลงงานเลย
<laughs> แม่มาปิดงานสุดยอดเลยนะครับ
ไม่เคย ครั้งแรกมา21โลเลย
ใช่ก็สุดยอดครับ
โดนเพื่อนหลอกมา
เอาชนะใจตนเอง
พี่รามอสลาวัย60ปีจากยะลา
<laughs> กำลังเซลฟี่กันนะทุกคน นักกีฬาก็เก็บภาพบรรยากาศนะ เป็นช่วงเวลาที่ชื่นชมบรรยากาศเก็บภาพบรรยากาศนะครับ ก็บางคนก็มากับครอบครัวนะ ในการวิ่งด้วยนะ ก็สำหรับชาวต่างชาติ นักวิ่งคนนี้เดี๋ยวเราจะดูนะครับ เราจะถามเขานะครับ Excuse me, where are you from?
The United States.
อ๋อจากอเมริกานะครับ วิ่ง how many kilo 10 21
20.
21 ก็วิ่งที่ 21 กิโลนะ คนนี้ก็พูดไทยเก่งมากนะทุกคน <laughs> ชื่ออะไรครับ
ไม่ค่อยเก่ง ชื่อแบรดนะครับ
ฮะ
ชื่อแบรดนะครับ
แบรดแบรดพิตนะครับ <laughs> แบรดเฉยๆนะครับทุกคน
ครับครับ
ก็จากอเมริกานะครับทุกคนได้วิ่งไหม
ไม่ได้วิ่งไม่ได้วิ่ง
อ๋อโอเคก็เขาบอกว่าแฟนของเขาได้วิ่งด้วยนะครับ
ผมไม่ชอบวิ่ง
ไม่ชอบวิ่งใช่ไหมเหนื่อยใช่ไหม
I know that one. I know that.
อันนี้เป็นเพื่อนเพื่อนใช่ไหม
เป็นเพื่อนเพื่อน
อ๋อเป็นเพื่อนมาเที่ยว
มาเที่ยวที่เชียงรายแต่ว่าอยู่ที่เชียงใหม่ครับ
อ๋อปกติอยู่เชียงใหม่นะครับอ๋อคนนี้ก็วิ่งนะครับทุกคน
ครับ ครับ
ก็ขอบคุณมากครับ
นี่เนาะ
โอ้เก่งมากครับสุดยอด <laughs> Next time นะ ชวนก่อน next time yeah <laughs> ปีหน้าปีหน้า next year <laughs> ก็เข้ามาจากอเมริกานะทุกคน ก็บอกเขาว่าปีหน้าก็มาวิ่งนะครับ ก็ไอศครีมกะทินะครับ ส่วนมากคนก็จะมาอยู่ที่นี่นะทุกคน ก็ชาวต่างชาติเดี๋ยวเราจะลองถามดูครับ Excuse me, where are you from?
Ah, USA.
อ๋อ จากอเมริกานะครับอ้อจากอเมริกาหมดเลยนะครับทุกคนอ๋อเก่งมากนะ <laughs> เชียงราย Thailand
ยังไม่ได้ลองชิมข้าวแบบนะครับ
<laughs> Yeah, you're strong.
ช่วยขายของ
How many you run kilo? 10 kilo? 21 kilo?
21 kilo.
โอ้ยิงเขาวิ่ง
ใคร
Yeah.
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยว
ก็เขาวิ่ง 21 กิโลนะทุกคน
ข้าวแรมฟืนแล้ว
ก็เก่งมากนะครับ
แนะนำครับ
อันนี้ก็เป็นเฉาก๊วย จริงๆเราก็เดินดูแล้วรอบหนึ่งนะทุกคน
จริง
พ่อนี่จากเชียงรายหรือว่าจากที่ไหนครับ
เชียงรายครับ
อยู่เชียงรายวิ่งรุ่นไหนครับ
70 42 กิโล
โอ้โห รุ่นใหญ่เลยครับ 42 กิโลนะครับ อายุเท่าไหร่นะครับ
70
70 เลยนะครับ โอ้โหลิ่น
กำลังย่าง 71
สุดยอดเลยนะครับ สุดยอดยังเดินแข็งแกร่งอยู่เลยนะครับ
สายค่ะ
อ๋อจากแม่สายเชียงรายวิ่งรุ่นไหนครับ
รุ่น 10 กิโลค่ะ
10 กิโลเนาะโอเค เป็นยังไงบ้าง
ปวดขาดีค่ะ
<laughs> ครับ อันนี้รุ่นวิ่งรุ่นไหนครับ
21ครับ
21 กิโลเนาะเดี๋ยวโชว์เหรียญหน่อยนี่นี่นี่เอาพ่อขุนออกมาหน่อยฮ่าฮ่านี่ครับทุกคน
อายุ60
รุ่น 60 up นะครับ 21 กิโลนะ
ครับ
โอเค สุดยอดครับ โอเค ขอบคุณหน้านะครับ จากแม่สายนะครับทุกคน ก็เชียงรายเรานี่เองนะ ก็จากที่ไหนครับ
อะไรนะคะ
จากที่ไหน
เชียงใหม่ค่ะ
จากเชียงใหม่นะครับพี่สองคนวิ่งรุ่นไหนครับตอนนี้ 21 กิโลนะครับ โอ้โห เก่งมากๆเลยครับ เดี๋ยวชูเหรียญหนะครับ โชว์เหรียญหน่อย โอเค ขอบคุณนะครับ อันนี้พี่เขามาจากเชียงใหม่นะทุกคนวิ่ง 21 กิโลนะครับ
10
โอเค ขอบคุณครับ
16 นาทีกว่าๆสำหรับ 21K นะคะ
มาจากแม่สายครับ
อ๋อ พี่เขาอยู่เชียงรายนี่เองนะครับ วิ่งระยะทางเท่าไหร่ครับ 21 กิโลนะ ในรุ่นก็เรียกอะไรนะอายุมีอายุไหมไม่มีเนาะแต่ 21 กิโลเนาะไม่ได้ไม่จำกัดอายุเนาะแต่
สวย
21 กิโลนะครับขอบคุณครับพี่เขามาจากแม่สายนะครับทุกคน
ครับ 21 กิโลเมตร 1 คนครับ จบแล้วเว้ย
อันนี้เขาวิ่งด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ I guess me where I'm from?
Germany.
โอ้จากเยอรมันนี่นะครับทุกคนก็มาวิ่งกัน How many 10 kilo 21
ครับยังเหลืออีก
ก็วิ่งในระยะทาง 21 กิโลนะครับ จากเยอรมันนะครับทุกคน
กิโลยัง
โอ้ ได้รับรางวัลด้วยนะครับทุกคน โอเค again again
อุ๊ยรองเท้าสี
ว้าว ก็รางวัลที่ 3 นะครับ 21 กิโลนะครับ เป็นชาวต่างชาตินะครับทุกคน ขอบคุณครับ จากเยอรมัน พูดไทยเก่งมากนะครับทุกคน ก็ได้รางวัลที่ 3 นะครับ เป็นคนเยอรมันนะครับทุกคน ในรุ่น 21 กิโลนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าสถิติวิ่งเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ได้ถามนะครับทุกคน รู้สึกว่าก็มีหลายรุ่นนะครับที่เข้ามา
เหลือนะครับ
ภาพ background ก็สวยมากนะทุกคน
ครับ Take a photo center center.
ให้ดูตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ